เอาเริ่มเลยเอา
สวัสดีครับช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผมวันนี้ กินก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ริมน้ำนะครับตลาดนครสวรรค์ดูเนี่ย พิเศษจัมโบ้ สุดยอดก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะครับรสเด็ด ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาได้นะครับ นี่มีน่องไก่น่องเบลเลอร์เลย คนเต็มร้านทุกวันนะครับ ใส่พริกก่อนเดี๋ยวจะ ให้ดูว่าแซ่บขนาดไหน
คนก็เริ่มเยอะแล้วนะคะตอนนี้
คนเยอะนะครับ นี่เสียงแม่ค้าเนี่ย กินขาด จะอึกจะอื้นเลยครับ นี่เขาจะมีน้ำเอกากหมูด้วยนะเนี่ย แล้วเขาก็มีผักเครื่องเคียงอะไรแบบว่าเยอะเวอร์อลังการแต่ผมไม่กินนะผักอ่ะกินไม่ได้หมอบอกกินผักเดี๋ยวเป็นมะเร็ง ห้ามกินผัก น้ำส้มตามสูตรนะครับ2 ช้อน น้ำตาลเทหมดเลย รอเล่น เอาไป3พอเบาหวานเปียก ตามด้วยเครื่องมาม่าอีกหน่อย อากาศแบบหนาวๆนะครับ แวะมาชิมได้ ไม่เด็ดไม่แนะนำนะครับอันนี้เด็ดจริงร้านนี้ ลองก่อน ลองเทสก่อนนะว่ารสชาติเขาใช้ได้ไหมครับ อันนี้ก็มากินทุกครั้งเลยนะครับ ไม่รู้ว่ารสชาติใช้ได้ไม่ได้ แต่อร่อยเวอร์ เขาจะมีแบบว่าเนี่ยเครื่องแบบเขาถึงมากเลยนะมันจะเป็นปอด
อืม อร่อย
ลองน้ำ